มือเป็นกำลังใจให้กับนักร้องของเราอยู่ในขณะนี้
ขอเสียง
ท่าน มีโอกาส ท่านผู้ชมครับท่านมีโอกาสอย่างนี้บ้างหรือเปล่าไม่ทราบ โอ้โหเสียงปรบมือยาวจริงๆโอกาสอย่างนี้ โอ้เป็นยังไงครับท่านผู้มีเกียรติครับนี่แหละครับขวัญและกำลังใจ เราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลศรีนครและไม่ว่าจะเป็นทางคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนบุตรหลานของท่านอยู่ในขณะนี้ครับ ด้วยความน่ารักและความน่าสงสาร ทั้งแรงกายและแรงใจที่ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ปกครองคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนศรีนครที่เป็นกำลังใจให้การสนับสนุนอยู่ในขณะนี้ครับ นักร้องของเรากำลังจะเดินขึ้นสู่เวทีปรบมือยาวๆอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้มีเกียรติครับ
ปรบมืออยู่ค่ะ
ผมเห็นอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับอาจารย์แอนครับ
ค่ะใช่นะคะเป็นบรรยากาศที่ประทับใจมากเลยนะคะ
โอ้โหเห็นแล้วน่ารักจริงๆครับ
น่ารักจริงๆค่ะเพราะอย่างที่บอกว่านี่ก็คือลูกหลานของชาวศรีนคร